มันก็เพาะไม่ยากหรอกนะคะ เมล็ดบอนสีนี่ก็คือส่วนที่แบ่งไป ย้ายใส่กระถางแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้ท่านผู้ชมคะแม่ใหญ่แอกบ้านสวนนะคะ จะพาท่านผู้ชมมาดูวิธีการเพาะเมล็ดอีกหนึ่งวันนะคะ ใช้ดินธรรมดาเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ เมื่อคืนได้เตรียมดินเอาไว้นะคะ เดี๋ยวจะมาเพาะให้ท่านผู้ชมนะ ดินนี่แช่น้ำไว้แต่เมื่อคืนแล้วนะ อันนี้เมล็ดบอนสีนะคะ ใช้ปลายไม้จุ่มน้ำเลย น้ำก็เอาในนี้แหละนะคะ วางลงไปเลยค่ะ เมล็ดบอนสีนะคะ จะ งอกเร็วหรือช้าเนี่ยขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของเมล็ดนะคะ เมล็ดที่อยู่ในถ้วยนี้นี่สมบูรณ์มากเลยนะคะ สังเกตได้จากอะไร สังเกตได้จากหนึ่งเป็นเมล็ดใหม่สีสีขาวนะคะ เมล็ดไม่ลีบ ไม่ลีบไม่แบนนะคะ ก็คือสมบูรณ์เมล็ดพองโตนั่นเองนะ เก็บใหม่ๆสดๆอย่างเงี้ยนะคะ เมล็ดบอนสีที่เพาะให้ชมผู้ชมชมวันนี้เป็นเมล็ดบอนสีที่ซื้อมานะคะ จากเจ้าประจำนะคะ เจ้าอื่นก็ มีเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ก็หนักเท่าไหร่นะ ก็เลยเอาเจ้าประจำมา เพราะว่าเจ้านี้นะเพาะที่ไรก็ขึ้น ตลอดนะคะ สมบูรณ์ทุกครั้งนะคะ ก็เพาะเลี้ยงไว้ ทำไมถึง ชอบเพาะเมล็ด เพราะว่าเมล็ดนี่ถ้าเพาะได้แล้วเกิดมามันจะเป็นลูกไม้ทำให้เราได้เรียนรู้เอ่อ เอ่อเรื่องราวของบอนสีนะคะ ลักษณะนิสัยใจคอตั้งแต่ เริ่มเพาะเมล็ดนะคะ จนเกิดเป็นลูกไม้ เกิดเป็นต้นบอนสีนะคะ มีให้ลุ้นอยู่ตลอดเวลา เอ่อ ใบของบอนสีนี่ตอนเล็กๆก็ยังไม่ค่อยได้กัดสีเท่าไหร่ พอโตขึ้นมาเนี่ย มันจะกัดสีให้เราดูอย่างสวยงามบางต้น ก็จะเป็นสีแดงบ้างนะคะ เป็นสี ป้าย ลายสีไม่เหมือนกันนะคะ จึงทำให้แม่ใหญ่แอ๊กชอบปลูกนะคะ แล้วก็เมล็ดบอนสีถ้าซื้อเลือกซื้อได้ มันก็ราคาถูกดีแต่บางเจ้าก็แพงนะคะ สำหรับแม่ใหญ่แอ๊กก็เลือกซื้อในราคากลางๆ ก็ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ บางเจ้าก็แพงมาก บางเจ้าก็ถูกมาก แต่อันนี้เอามาเพาะให้ดูนะคะ เวลาเพาะให้วางเมล็ดนะคะ ดินที่ใช้นี่เป็นดินธรรมดานะ ก็คือดินใบไม้ผุนั่นเองนะคะ อันเนี้ย ก็ เอาดินขึ้นมาใส่กระถางแล้วก็เอาเอากระถางเนี่ยแช่น้ำไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ ไม่ได้ทำให้ดู แช่น้ำไว้แต่เมื่อคืนเพื่อให้ดินมันอิ่มน้ำนะคะ เวลาเราวางเมล็ดไป ก็เมล็ดก็จะได้เจริญเติบโต งอกดีนะคะ อันนี้ช่วยให้เมล็ดงอกดีนะคะ ถ้าอิ่มน้ำเร็ว นะ ถ้าใครอยากจะ แช่น้ำไว้สักหนึ่งคืน แต่ถ้าแช่น้ำ ก็รีบเอาขึ้นมานะคะ ไม่แนะนำให้แช่นานเท่าไหร่ สักประมาณหกชั่วโมงก็ได้นะ ถ้าหนึ่งคืนกลัวว่าเมล็ดจะพองมากเกินไป ก็ ปลูกเพาะเหมือนกับเมล็ดผักทั่วๆไปนั่นแหละนะคะ เนี่ย นี่ก็เสร็จแล้วเป็นอันเสร็จนะคะ วิธีเพาะเมล็ดนะคะ ใช้ดินธรรมดา แม่ใหญ่แอ๊กก็จะใช้ถุงมาครอบนะคะ เดี๋ยวมีอีก มีอีกชุดหนึ่งนะคะ อันนี้คนละสีกัน อันนี้คนละ อันนี้คนละสีกันนะคะ อันนี้เป็นลูกขององคุลิมาน เมื่อกี้นี่เป็นลูกของก้านส้มนะคะ เนี่ยก็จะ เอาออกมา ออกจากถุง ก็เอามาเทใส่นี้นะ ระวังหก เพราะว่าเมล็ดมันเล็กนิดเดียวเองนะคะ เมล็ดนิดเดียวเอง เอาออกจนหมดเลย อันนี้ได้มายี่สิบกว่าเมล็ดนะคะ ก็จะมาเพาะ นะ เพราะการเพาะทุกครั้งก็ขึ้นดีนะคะ อันนี้เป็นดินธรรมดาในสวนนี่แหละ วันนี้ไม่ได้ผสมอะไรนะ เพราะว่าดินมันดีอยู่แล้ว เป็นดินที่ เอ่อ เกิดจากใบไม้หมักนั่นเองนะ ก็เอามาล่อนเอาให้มันเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ นี่ถ้าดูดีๆก็จะ เป็นชิ้นเล็กๆ เป็น เป็นดินละเอียดแล้วนะคะ ถ้าดูดีๆ ก็วางห่างๆกันไปนะคะ ถ้าวางชิดกันเวลางอกออกมา มันจะเก็บยาก ต้นบอนสีลูกไม้บอนสีจะเบียดกันนะคะ เอ่อ เวลาโตมาลูกไม้ก็คือลูกไม้นะคะ เอาไปตั้งชื่อเองนะคะ จะไม่เหมือนพ่อเหมือนแม่ นะคะ จะไม่มีการสวมรอยนะคะ ถ้าคนที่เล่นบอนสีจริงๆ เขาจะซื่อสัตย์นะ ลองศึกษา ดูเรื่องของบอนสีจริงๆ แล้วคนที่ปลูกเนี่ย เขาจะ รักษาขนบธรรมเนียมการปลูกบอนสีเอาไว้มากเลยนะคะ เดี๋ยววางเมล็ดไปเรื่อยๆ จนหมดนี่แหละนะคะ วันนี้เพาะประมาณ สี่สิบกว่าเมล็ดเกือบห้าสิบนะคะ พอเสร็จก็พรมน้ำนิดหนึ่งนะคะ ใช้ฟอกกี้ ฉีดน้ำไปพ่นน้ำไปนะคะ นะทำเพื่อจะทำให้เมล็ดบอนสีเปียก เราจะ เราจะแค่วางนะคะ ไม่ใช้อะไรทับถมหน้า ดินเลยนะคะ เนี่ยเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จแล้ว ทีนี้ก็จะหาอะไรมาห่อหุ้ม อ๋อ อันนี้เป็นแก้วพลาสติกข้างล่างจะเจาะรูนะคะ เนี่ย เจาะรู สามสี่ รูเพื่อให้น้ำออก เสร็จแล้วก็จะใช้เนี่ย รองลงไปเลยนะคะ รองลงไป เสร็จแล้วก็ใช้ฝาปิดอบไว้ อบยาวเลยนะคะ ถ้าน้ำไม่แห้ง ถ้าน้ำแห้งก็ เอาข้างล่างนี้เติมน้ำให้มันดูดซึมขึ้นไปก็พอนะคะ ตรงนี้ ส่วนกระถางดำนี่ฮะก็เจาะรูนะคะ เป็นรูปกติอยู่แล้วนะคะ ก็จะใช้เนี่ย ถุงใส่เข้าไปเลย ถุงใส่เข้าไปเลย เสร็จแล้วก็จะเติมน้ำเข้าไปใน ถุงด้วยนะคะ จะได้มีน้ำหมุนเวียน แล้วก็ มัดปากถุงไว้ มัดปากถุงไว้อย่างนี้แหละค่ะ เสร็จแล้วก็วางไว้ในที่ร่ม อันนี้วางไว้อยู่ใต้ชายคานะคะ ตอนเช้าแต่ว่าแสงแดดจะส่องถึงนะคะ เอามารวมไว้กับเพื่อนๆในที่เพาะไว้ อันนี้ออกหมดแล้ว ก็จะยกกลุ่มนี้ เข้ามาใส่กะละมังด้วยนะคะ ก็วางไว้ในกะละมัง เดี๋ยวประมาณเก้าโมงเช้าแดดก็จะหายไปแล้วนะคะ มันก็จะอยู่ใต้ชายคาบ้านเลยนะคะ เดี๋ยวก็จะให้ดู ให้ดูกระถางที่เคยเพาะไว้นะคะ กระถางที่เคยเพาะไว้อยู่ข้างล่างนี้ก็จะมีน้ำหมุนเวียนอยู่ตลอดนะคะ บางกระถางก็จะลองแบบนี้ อยู่ ถ้าน้ำแห้งก็จะเปิดออก แล้วก็อาจจะฉีดพ่น เอาน้ำฉีดพ่นข้างหน้าก็ได้ อันนี้รู้สึกว่าดูส่องเข้าไปแล้ว อันนี้ประมาณยี่สิบเมล็ดนะนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ ใบที่สองเริ่มเกิดแล้วนะคะ ถ้ารอใบยาวๆหน่อยก็จะ เอาไป ขยายต่อได้นะคะ เราก็จะรอให้มีใบจริงสักสองใบหรือสามใบค่อยขยายก็ได้นะคะ ถ้าเอาต้นเล็กขนาดนี้เกรงว่า อาจจะชะงักการเจริญเติบโตได้นะคะ แต่ ก็กระถางละประมาณยี่สิบกว่านะคะ ยี่สิบไม่เกินสามสิบนะคะ ก็ออกบ้างไม่ออกบ้างตามความสมบูรณ์ของเมล็ดนะคะ หลายคนถามว่าถ้าน้ำแห้งลดได้ไหมก็ลดได้เนี่ย ที่บ้านก็ตากแสงแดดนี่เหมือน